ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลเด็กดีศรีรัตนาขอเรียนเชิญเด็กชายสันดียูโซขอเสียงปรบมือดังๆ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสนุดีน คุณรู้หรือเปล่ากว่าจะเป็นผมในวันนี้ ผมผ่านอะไรมาบ้าง
นักเรียนค่ะอาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมคะว่าเราสัญญาอะไรกันไว้
นำเสนอ
อ่านำเสนอเรื่อง
ความดีของ
อ่าความดีของฉัน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เรามานำเสนอเรื่องความดีของฉันนะคะ ตามหัวข้อนี้นะความดีของฉัน จะให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยออกมาเล่าถึงความดีของเราในแต่ละวันว่าเราทำความดีอะไรไปบ้างนะคะ วันนี้คนแรกคุณครูขออาสาสมัครนะคะ ใครจะอาสาสมัครออกเป็นคนแรกยกมือขึ้นเลยค่ะ
หนูค่ะ
อ๋อเยี่ยมมากเลยหัวหน้าห้อง ขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าของเราหน่อยค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้หนูมานำเสนอเรื่องความดีของฉัน
สวัสดีทำไปได้สิวันนี้เป็นของนายนะ
ไม่ทำไม่อยากทำแต่ก็ทำเองสิ
ไม่ได้นายไม่เคยทำเวรวันนี้เป็นของนายนายต้องทำบ้างสิ
แต่นายทำอะไรเนี่ยแต่นายทำฉันทำไมอ่ะนายทำนี่ก่อนแต่นายเกี่ยวอะไรอ่ะครูครูครูคะสานุดินกับลูกดีเขากำลังทะเลาะกันค่ะ
เอ้าจริงเหรอคะ
นี่ค่ะ
ไหนไหนไหนที่ไหนคะ
ทางนี้ค่ะครู
ดาวกุ้ง
Eh, pergi panggil Krusta, pergi panggil Krusta. Derah lah. Derah lah.
นักเรียนนักเรียนขยับเลยค่ะขยับเลยค่ะอย่ามองลูกอย่ามอง นุดีน นุดีน อ่าหัวแตกด้วย นุดีนรู้สึกตัวไหมครับอ่ะมองตาคุณครูนะอยู่นิ่งๆอย่าขยับนะคะคุณครูโทรหาโรงพยาบาลแป๊บนึง ฮัลโหลสวัสดีค่ะโรงพยาบาลยะหาใช่ไหมคะค่ะพอดีที่โรงเรียนเด็กตกบันไดค่ะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ค่ะโรงเรียนบ้านรัตนาค่ะอยู่กะเต ค่ะค่ะค่ะ รีบๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ อ่านักเรียนวันนี้คุณครูมาแจ้งข่าวของเพื่อนเราเมื่อวานเนาะที่เพื่อนเราตกบันได
ครูคะและนุชดินเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้ก็อาการสาหัสนะคะ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ยังไงคุณครูก็ขอให้พวกเราช่วยกันดูอาให้กับเพื่อนของเราหายไวๆด้วยนะคะ
ครูครับขออนุญาตไปห้องน้ำครับ ยาอัลลอฮ์ถ้าผมสามารถย้อนเวลาได้ ผมจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น และผมขอให้เพื่อนผมหายจากความบาดเจ็บ ถ้าเพื่อนผมหาย ผมสัญญาว่าผมจะกลับตัวมาเป็นคนดี และจะไม่รังแกเพื่อนๆอีก อามีน เห็นไหมครับว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะความดีทำได้ทันทีไม่ต้องรอให้ใครเห็น ไปแล้วนะครับ